สวัสดีทุกคน ตอนนี้เราจะมาตัดขนุนนะครับ แก่ ครับ ก็ผมก็เคยแชร์หลายคลิปแล้วว่า ถ้า เป็นกิ่ง เนี่ยใช้นี่ปีนครับ ทุกคน ใช้บันได ปีนขึ้นไป ตัดตรงนู้นนะฮะแก่แล้ว มา เอาคนมานี่ กิ่งคนนี้นะฮะ ถ้าปกติแล้วนะ ผมจะ ไม่ไว้นะ ไม่ไว้เพราะจะทำให้ต้นเนี่ยปัญหาการไว้ของมัน นี่ให้เห็นปัญหา อะไรทำไมคุณไว้นี่นี่ปัญหาเห็นปะ สุดท้ายกิ่งเนี้ยมันก็จะแห้งแล้วก็ตุยไปเห็นปะมันก็จะแห้งอะนะฮะมันจะแห้ง ในกิ่งคนเนี้ยไม่ไม่ ไม่สมควรไว้ถ้าไว้ต้องไว้กิ่งนี้ฮะ นี่แต่ผมไว้เพราะว่า ต้นเนี้ย เราเป็น ไว้ดกเกินไปตั้งแต่คราวแรกผิดพลาดและตอนตอนที่ว่าขนุนราคาแพงต้นมันก็เกิดการตุย ตุยแล้วเราเลยมันติดลูก เราต้นเนี้ยเราคือเราจะโละแล้วจะโละทิ้ง เราก็เลยปล่อยไว้ตามสภาพแล้วก็จะมา ทำคลิปให้ดูว่ากิ่งพันธุ์ไหน ว่ามันไว้ลูกได้ไม่ได้แต่สุดท้ายมันก็ไว้ได้นะลูกใหญ่ด้วยนี่ครับลูกใหญ่ก็จะมาตัดวิธีดูขนุนแก่ครับทุกคน มา เราก็จะมาผูกให้ทุกคนดู เนี่ย แกะเชือก เอางี้ฝ่า เราตัดเลย จะไปไปแกะข้างล่าง ตัดยังไง ทุกคนว่าผมจะตัดยังไง ผมจะตัดตัดก่อนนะครับทุกคน นี่ครับหลังจากที่เราตัดมานะฮะทุกคน ประมาณนี้ ลูกใหญ่